ผู้ชมค่ะเพียงแค่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะคุณผู้ชมแล้วก็เราจำกัดโชว์นี้กันเพียงแค่ สามสิบ เซตเท่านั้นหมดแล้วขออนุญาตหมดเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ Shop Channel ตื่นตากับสินค้าคุ้มค่าไม่ซ้ำใคร ชั่วโมงนี้นะคะ อยู่กับแคทป้ายนานิชาพรชลพัฒน์สิทธิกุลค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกนะคะ สีสันบนใบหน้าต้องมากับแบรนด์ที่คู่ควร แล้วก็หลายท่านที่ไว้วางใจกันมาหลายสิบปี เราอยู่กับ บี เอส ซี และครั้งนี้นะคะ มีตัวแทนของแบรนด์กันแล้วค่ะ ขอต้อนรับนะคะ เพ่ยๆค่ะ
สวัสดีค่ะ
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 อือหือ
เจอเจออีกแล้วนะคะ
ใช่
ใช่ จะต้องขอขอบพระคุณนะคะ ก่อนอื่นเลยลูกค้านะคะ ที่สั่งซื้อสินค้าเข้ามาเป็นจำนวนมากคือครั้งนี้
ค่ะ
บี เอส ซี นะคะ Super Extra Cover เซตนี้กลับมาเป็นครั้งที่ สาม แล้ว
อือหือ
ถ้าขายไม่ดีจริง ถ้าลูกค้าไม่ชื่นชอบจริง เราคงไม่ได้ airtime กลับมาแบบว่าเยอะติดกันขนาดนี้นะคะ
ใช
แล้วก็วันนี้โปรโมชั่นนี้นะคะ
่
ย้ำเลยว่าหาที่อื่นไม่ได้ถึงแม้ว่าคุณแม่จะไปเดินที่เคาน์เตอร์ยังไงนะคะ
ค่ะ อือหือ
พี่ๆ บี เอ ก็ไม่สามารถทำโปรโมชั่นนี้ให้คุณแม่ได้ที่นี่ที่เดียวเลย
อันนี้ไม่ค่อยการันตี
อืมใช่ค่ะ
นะคะคุณผู้ชมอย่างที่บอกคือถ้าพูดถึงความเป็นแบรนด์อย่าง บี เอส ซี Cosmetology เนี่ยเขาเป็นแบรนด์ที่คนไทยเชื่อมั่นกันอยู่แล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะคุณผู้ชมแล้วเขาก็มักจะมีนะคะคุณผู้ชมเป็นคอลเลกชันที่ออกมา อย่างคอลเลกชันครั้งนี้
อืม
คุณผู้ชมต้องมาดูกันนะ เราได้เป็นคอลเลกชันยอดนิยมหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของแป้งได้อะไรไปบ้างเดี๋ยวมาดูเซตก่อนเจาะนะ
ค่ะ นี
ได้แป้ง่ตัวนี้
ค่ะ
ซึ่งแป้งตัวนี้ เพ่ยเพ่ยบอกเองว่าทำยอดขายได้มากกว่า
หนึ่งแสนตลับ
หนึ่งแสนตลับ
เฉพาะปี หกหก ที่ผ่านมานะคะ
ค่ะ
โอ้โห ขนาดนี้เลย แล้วก็บอกเลยว่าแป้งตัวนี้อยู่คู่แบรนด์มาประมาณแบบ ยี่สิบ กว่าปีแล้วแล้วก็มีการได้พัฒนาสูตรรวมถึง repackage ใหม่กันด้วย
โอ้ ค่ะ
อันนี้ก็เป็น
อืม
packaging ใหม่นะคะ ที่ก็คือขายดีมากๆ น้องๆ วัยรุ่นวัยนักศึกษาก็ยังเลือกใช้ตัวนี้เลยนะคะ เพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยเขาเน้นในเรื่องของการปกปิด เพราะชื่อของเขาก็คือ
ค่ะ
Super Extra Cover แล้วยิ่งใครที่ผิวหน้ามันมากๆนะคะแนะนำเลยว่าใช้ปุ๊บเนี่ยแป้งตัวนี้จะดูดซับความมันได้ดีมากๆใช่
อ่า ค่ะ ใช่นะคะคุณผู้ชม
ค่ะ
คือสีเนี่ยนะคะใช้ได้ทุกสีผิว
ใช่ค่ะ
นะคะคุณผู้ชมเขาจะเป็นสีแบบ ซี สอง
ใช่แล้วค่ะ
นะคะหมายความว่าคนผิวแบบขาวคนผิวเหลือง
อืม ใช
คน่ผิวแทนนะคะคุณผู้ชมใช้ได้กันหมดเลย
อืม ใช่ค่ะ
นะคะตัวนี้ เอส พี เอฟ สามสิบ พี เอ บวกบวกบวกกันน้ำด้วย
ค่ะ ใช่แล้ว
นะคะแล้วก็ทำยอดขายในตำนานที่แบบหูอยู่คู่ บี เอส ซี กันมาหลายสิบปีนะคะทีเนี้ยวิธีการสังเกตอย่างหนึ่งอันเนี้ยดูนะคุณแม่ซูมดูนะเราจะเห็นเป็นตัว
ใช่ อืม ค่ะ
E
ตัว E
เห็นไหมคะนี่ตัว
นี่ค่ะก็คือย่อมาจาก
E อ่ะ
Extra Cover นั่นเองเป็นแป้งรุ่นที่ปกปิดได้มากที่สุดแล้วค่ะในบรรดาแป้ง
อ๋อ โอ้โห
บี เอส ซี ทุกรุ่นทุกคอลเลกชัน
ใช่นะคะคุณแม่นี่ extra นะคะตัว
นะคะอืม
E นะคะแปลว่าเข้มข้นจริงๆ
ใช่ค่ะ
ใช้แล้วบางเบาแต่ปกปิดนะคะแล้วก็จะมีสัญลักษณ์
ใช่ค่ะ
บี เอส ซี ตรงนี้การันตีของแท้นะคะคุณผู้ชมนี่
ใช่ค่ะ
บริเวณด้านบนนี่สลักเข้าไปเลย
นี่ ถูกต้อง นะคะ
นะคะคุณแม่เดี๋ยวไปจะขออนุญาตลองที่มือกันก่อนลองที่เพ่ยๆนะคะอยากลองว่าถ้าคนผิวแทน
ได้เลยได้เลยได้เลย ใช่
ใช้ได้หรือไม่นะคะคุณผู้ชมนอกจากมีกระจกแล้วเขาแถมพับมาให้
ค่ะ ค่ะ
นะคะคุณแม่ดูนะ
นี่
อันนี้วิธีการใช้เนี่ยถ้าคุณผู้ชมอยากจะใช้บางเบาคุณผู้ชมก็แตะแบบบางๆนะคะอันนี้จะลองบางเบาให้ดูก่อนแต่ถ้าอยากปกปิด
ค่ะ อืม ค่ะ ก็คือ
แตะลงไปนะคะแตะลงไป
ใช่ค่ะเป็นการแท็บเพิ่มเข้าไปได้เลย
แท็บเพิ่มแบบนี้นะคะคุณแม่แท็บแบบนี้เข้าไปได้เลยบางวันบางคนบอกงานรับปริญญาอยากจะไปงานทั้งวันงานบุญ
ถูกต้องค่ะ อืม ค่ะ
คุณแม่ดูลองให้ดูครึ่งหนึ่งเห็นปะ
เนี่ย ผิวเปลี่ยนทันทีพี่ป้าย
เปลี่ยนเลย นะคะคุณผู้ชมนี่ทาลงไปแบบนี้บางคนเวลาผิวสีแทนอ่ะเพ่ยๆเขาจะกังวลกันนะคะบอกว่าเอ๊ะเราจะเขียวหรือเปล่าเราจะเป็นรอยเปลี่ยนสีไหมแต่ตรงนี้ไม่เป็นเนาะนี่เขาจะผ่องนี่กลืน
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ใช่แล้ว เนี่ยก็คือมันทำให้หน้าเราผ่องขึ้น ถึงแม้ว่าเราจะเป็นคนที่ผิวแทนเราใช้แป้งเบอร์สาม
ค่ะ ค่ะ
แต่อันเนี้ยก็คือสามารถใช้แป้งเบอร์สองได้ เพราะว่าแป้ง
อ่า
ซี สอง ของเบซีอะค่ะ สามารถใช้ได้ทุกสีผิวของผู้หญิงเอเชียทั่ว เอ่อ ทั่วโลกเลยก็ว่าได้
ใช่นะคะคุณแม่
เนี่ยมันจะทำให้ผิวเราเนียนแล้วก็ผ่องแล้วก็ดูแบบกระจ่างใสขึ้นดูหน้าแบบไม่ได้ขาวโบ๊ะอะนะคะ
นี่ อุ้ย
เนี่ยเห็นชัดเจนเลยว่าแค่ทาที่มือแล้วพี่ป้ายก็คือไม่ได้กดเยอะมากนะ
พ่ อยๆดู ใช่
เนี่ยก็คือความชัดเจนเลยนะคะคือขาวกระจ่างใส
ค่ะ
แต่ว่ามันมีในเรื่องของการปกปิดที่ดีมากๆ ถ้าใครที่มีฝ้ากระจุดด่างดำแล้วคุณแม่ได้ลองใช้
ค่ะ อืม
จะต้องชื่นชอบมากๆอย่างแน่นอน
คุณผู้ชมดูสิ
อืม
มือด้านนี้แทนสัญลักษณ์ใบหน้าที่แบบผู้หญิงเราบางคนบอกฉันไม่จำเป็นต้องแต่งหน้าเลยแม่ลองดูถ้าหน้าสดเราเป็นแบบนี้เนี่ยมันต้องใช้การปกปิดนิดนึงอาจจะไม่ทารองพื้นแป้งตัวนี้คือทารองพื้นได้เลย
อ่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะลงตัวนี้บางไปแล้วทำให้ผิวดูสุขภาพดี
อืม
เฮ้ยอันนี้อยากจะเก็บไว้เลยอะหยาบกร้าน
ใช
ริ้วร่อยสิวจุดด่างดำความดำคล้ำดูสิ
ใช่นะ แต่ว่าพอทาเสร็จปุ๊บเนี่ย ขนาดว่าไม่ได้ทาแบบเหมือนการแต่งหน้าจริงๆ
ค่ะ
เวลาผู้หญิงเราทาแป้งเราก็จะลงน้ำหนักหน่อย
อืม
อันนี้เป็นแค่แบบบางๆเบาๆนะคะ
ใช่
ยังเห็นการเปลี่ยนแปลงขนาดนี้ทั้งมือเลยทั้งฝ่ามือเลยคุณแม่
ค่ะ นี่เห็นไหม
เนี่ยอืม
คุณผู้ชมคือเขาสามารถปิดพวกรอยสิวต่างๆได้เนาะ
ใช่ค่ะ
รอยแดงนะคะรอยใต้ตาต่างๆกันน้ำได้ด้วยนะคะคุณผู้ชมขาเนี่ยแล้วก็เห็นไหมเปลี่ยนสีผิวไปโดยที่ให้อารมณ์ความรู้สึกที่ผ่องขึ้น
อืม ใช่แล้วนะคะ
อ่า
แล้วก็อย่างที่เพ่ยบอกเนี่ยแป้งตัวนี้เขากันน้ำกันเหงื่อด้วยนะคะ
ค่ะ อืม
เดี๋ยวเพ่ยจะมาทดสอบการกันน้ำกันเหงื่อที่มือก็แล้วกัน
อ่ะมา
นะคะอ่ะเดี๋ยวอันนี้คือเพ่ยยังไม่ได้ทาแป้งเนาะเดี๋ยวจะได้ทาแป้งก่อนไปเลยคือเพ่ยชอบมากเวลาที่แบบเราไปออกแบบ
เดี๋ยวเพื่อจะลองทดสอบให้ดู ค่ะ มา จะมาดูการทดสอบ
adventure มา หรือว่าแบบไปกินข้าวกลางวันแล้วเหงื่อออกนู่นนี่นั่นแป้งตัวนี้ก็จะสามารถ
ค่ะ อืม
touch up ระหว่างวันได้นะคะ แล้วก็ดูดซับความมันได้ดีมากๆ
อืม
อันนี้นะนะคะแล้วก็เนี่ยมันดูแบบ
ใช่ อืม ค่ะ
ผิวออร่า
เห็นไหมใช
มันดูเหมือน่แบบเราฉีดคอลลาเจนเข้าไปเป็นแบบว่าสิบยี่สิบแบบเข้าไปในหน้าอย่างเงี้ย แต่ว่าด้วยการแค่ทาแป้งอย่างเดียว
คือมันดีนะคุณผู้ชมประหยัดเงิน
อืม
save กันด้วยเพราะว่าจริงๆอ่ะ
ค่ะ
มีโอกาสสอบถามเพื่อนๆบอกว่าถ้าไปกันที่หน้าช็อปของเขาเลย
ค่ะ
นะคะแป้งตัวนี้ราคาตลับอยู่ที่เท่าไหร่เพื่อนๆบอกว่าราคาเท่าไหร่นะเกือบหกร้อย
ประมาณห้าร้อยเก้าสิบห้าร้อยห้าสิบ
ห้าร้อยเก้าสิบบาท
ห้าร้อยเก้าสิบ ประมาณนี้ค่ะ
นี่นะคะคุณผู้ชมแต่อันนี้เราได้แถมฟรีไปในเซต
ใช่
หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิ สิบ
ถูกต้อง
ได้แบบ refill ไปอีกสองนะคะคุณผู้ชม
สองชิ้น
อันนี้ก็คือแบบ
ใช่ค่ะ
refill นะคะคุณผู้ชมจะได้ไปอีกสองชิ้นเลยรวมเป็นแป้งเนี่ยสามตลับ
ถูกต้อง ค่ะ
ยังไม่ได้นับรวม palette กับลิปนะเพ่ย
ก็เป็น item ที่ขายดีมากๆในเซตนี้ แต่ว่าจะบอกว่าถ้าคุณแม่ถ้าไม่ตัดสินใจซื้อในรายการนะตอนนี้
ๆค่ะ ค่ะ
แล้วถ้าจะเดินไปที่เคาน์เตอร์คือมันแทบจะไม่มีเหลือ
อืม โอ้โห ใช่
จริงๆ เพราะว่ามันเป็นแป้งรุ่นที่ขายดีมากๆนะคะในเคาน์เตอร์คือหนึ่งอย่างที่บอกว่าเขาเน้นในเรื่องยากเลยค่ะ
ค่ะ
คุณแม่เพราะว่าด้านหลังเขาก็จะมีรูเล็กๆนะคะ
ถูก
ใช้อะไรแบบว่าจิ้มเข้าไปปุ๊บนึงสามารถเปลี่ยนได้แล้ว
อืม ค่ะ
แล้วก็สาวๆวิกซีแบบช่วยลดโลกร้อนไง
ถูก ค่ะ
นะคะ ได้ refill ไปนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยเอามาใส่ในตลับจริงก็คือปริมาณเท่ากัน
อา
ตลับจริงเนี่ยเนื้อแป้งเขาอยู่ที่ สิบจุดห้า กรัมนะคะ
ค่ะ
refill ที่ได้ไปถึง สอง ชิ้นเนี่ยรวมกันประมาณ ยี่สิบเอ็ด กรัม
เฮ้ย คุณผู้ชมคุ้มอะ
แสดงว่าแป้งในเซตนี้คุณแม่จะได้ประมาณ สามสิบ กรัมทั้งหมด
หมายความว่า
ใช้ได้หนึ่งปี
ถ้าไป ใช้หนึ่งปี ไปซื้อแยกข้างนอก
ใช่
สมมุติอันนี้แม่จ่าย หกร้อยแบบ refill ซึ่งเท่ากันเลยเนี่ย
อืม
คุณผู้ชม นี่คือแบบ refill นะ ได้ไปอีกสองหกร้อยคูณสาม
ใช่ค่ะ
หนึ่งพันแปดร้อย คุณแม่จ่ายแพงกว่านี้ คุณแม่จ่ายเกือบ สองพัน แต่ในโชว์เนี้ยเซ็ตห้าชิ้นคุณแม่ได้
ใช่
palette และได้ลิป เอาล่ะ ทีนี้หลังจากที่เราคุยเรื่องแป้งกันไปแล้ว
ค่ะ
นะคะ เพยเพย
อืม
ของแถมวันนี้ยังไม่หมดค่ะ คุณผู้ชม เพราะว่าเราจะพามาดูกันต่อเลย นั่นก็คือความเป็นนี่ palette
สวยมาก มันเป็น palette ที่แบบว่าคือมันใช้งานง่าย
นี่ด้านนอก ค่ะ
แล้ว สิบ สีนะคะ ในหนึ่ง palette แบบนี้คือมีทั้งโทนส้มนะคะ
ค่ะ
โทนชมพู ไม่ว่าคุณแม่จะชอบแต่งหน้าเป็นโทนส้ม
อืม
เป็นสายฝออะไรอย่างนี้
ค่ะ
หรือว่าเป็นสาวหวานก็สามารถใช้ได้เลยนะคะ ก็คือเป็นสีที่ใช้ได้จริง
อืม ค่ะ
แล้วก็ใช้ได้จริงในทุกๆวันด้วยนะจะไปประชุมนะคะ
อา
จะไปพบปะสังสรรค์นะคะ จะไปงานบวช
ค่ะ
ไปงานบุญนะคะ ไปงานสีดำแบบนี้
อืม
ก็สามารถแต่งได้จบใน palette เดียวอืม
ใช่นะคะคุณแม่ อันเนี้ยสิบสีให้อย่างละห้านะคะเป็นสีโทนกลางหมดเลย
ค่ะ
ก็คือเป็น everyday look
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะคุณผู้ชมซึ่งมีหมดเลยนะคะ เป็นเนื้อ matte นะ
อืม
คุณผู้ชมสามารถเลือกที่จะลงสีรองพื้นแบบนี้ได้ก่อนเลยสำหรับบางคนไม่แต่งตาเข้ม
ใช่ค่ะ อืม
หรือบางท่านมีโทนสีที่เป็นโทน medium อยู่แล้ว โทนส้มพาสเทลนะคะ
ค่ะ
คุณแม่โทนทอง แล้วก็ยังมีการคัดเบ้าที่บางท่านต้องเวลาไปออกงานเนาะงานราตรีหรืออยากจะคัดให้ตาโตขึ้นคุณแม่เลือกใช้สีน้ำตาลนะคะหรือว่าน้ำตาลเข้มแล้วก็มีสีหวานด้วย
อืม ใช่ อืม ค่ะ
เอาล่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะได้ลองให้เพ่ยๆลองใช้ที่หน้าเลย
อ่ะ อันนี้เพ่ยก็จะขออนุญาตแชร์นะคะ เวลาที่เพ่ยแบบง่ายๆแต่งหน้าไม่ถึงห้านาทีก็เสร็จแล้ว
ค่ะ อืม ว้าว
<laughs> นะคะ ก็คือเปลือกตานี่เวลาเพ่ยทานะคะเพ่ยก็จะใช้
ค่ะ อ่ะดูนะ ใช้สีอะไรนะ
นี่ขออนุญาตใช้มือเลยนะคะ เพราะว่าแบบแต่งหน้าอยากจะให้คุณแม่เห็นว่ามันแต่งง่ายจริงๆ
ค่ะ ใช่ นะคะคุณผู้ชม
อันนี้ก็จะลงที่แบบหัวตาก่อนเป็นสีแรก
อ่ะ อันนี้จะเป็นสีรองพื้น
สีแรกจะเป็นสีออกแนวแบบ shimmer นะคะ
ค่ะ
เพื่อให้ใบหน้าของเราเนี่ย
อืม
เอ่อ ดวงตาของเราดูสว่างขึ้น
ใช่ นะคะ คุณแม่
ทาไปเลยคุณแม่ค่ะ ไม่ต้องกลัวใช่แล้วอันนี้นะคะแล้วก็
ทาหมดเปลือกตาเลย นี่ เฮ้ยสีเขาคมชัดนะเนี่ย
ถูกต้อง อ่ะ สีที่สองนะคะ
อ่ะ มา
วันนี้ไพ่ก็จะใช้เป็น เอ่อ วันนี้ใส่เสื้อสีแดงขออนุญาตเป็นโทนนี้ละกัน
ค่ะ
ละกันค่ะเป็นโทนแบบน้ำตาลอ่อนๆนะคะสีที่สาม
โทนไหนคะ อ่าโทนน้ำตาลอ่อน นี่ คุณแม่สีเนี้ยเป็นสียอดนิยมนะ
ไพ่ก็จะทาบริเวณแบบ เปลือกต
นะคะ อ่ะทาลงไปแบบนี้
เนี่ยเปลือกตานะคะทาไปเลยค่ะ
นะคะ ซึ่งจริงๆไปชอบ palette นี้นะ คือสำหรับบางคนที่อยากจะแต่งหน้าในวันง่ายๆ ไม่ได้อยากที่จะแบบว่าเน้นหนักมาก เขาก็มีสีโทนอ่อนแบบนี้ให้ด้วย
อืม
นะคะคุณผู้ชมแล้วก็ตลับ palette ตัวนี้คุณผู้ชมเป็น บี เอส ซี Lock It Fit Absolute Perfect Eyeshadow Palette นะคะ คุ้มมากเราไปซื้อแยกตลับกันเลยเนี่ยคุณผู้ชมกว่าจะได้ สิบ สี สิบ เซตเนี่ยจ่ายแพงมากกว่า สองพัน อยู่ละ แต่ครั้งนี้เขามาบวกรวมในเซตแถมให้เป็นฟรีเลยนะคะ หนึ่ง ชิ้นคุณผู้ชมได้รับไปนะ ตัวนี้คุณสมบัติคุณสมบัติคือเป็นเนื้อ matte ผสมผสาน shimmer สิบ เฉดสี นุ่มละเอียดนะคะ ประกายระยิบระยับ แล้วก็มีในส่วนของการให้วิตามินเพิ่มความชุ่มชื้นด้วยเพ่ยๆ
ใช่ค่ะที่ใช้ได้จริงจริงๆ
ค่ะ
เพราะว่าอันนี้นะคะ
ค่ะ
มีแค่เฉดเดียวเท่านั้น
อืม
บางทีบางรุ่นเราจะมีเป็นหลายเฉดถูกต้องไหมคะ เป็นโทนน้ำตาลบ้าง
ค่ะ
เป็นโทนส้มบ้างนะคะ เป็นโทนสีอ่อนบ้างแต่ว่าเราคิดมาแล้วว่าอยากจะให้ลูกค้าคุ้มค่า
อือฮึ
คุ้มราคา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนะคะ เราเอาทุกอย่างเป็นสีที่ผู้หญิงทุกคนใช้จริงๆมาอยู่ใน
อืมรวมมิตร
palette เดียว แล้วก็ในราคาเพียงแค่ พันสองร้อยเก้าสิบ คุณแม่
ถูกต้อง เอางี้นะคะคุณผู้ชม
อืม
เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะ
ค่ะ
คุณผู้ชมกับแบบโอ้โหเป็นเซเลบเหมือนกันนะคะเป็นแบบว่ากูรุงกูรูต่างๆนะคะเขาโด่งดังมากเลยคนนี้คุณไอตา
อ่า ค่ะ
นะคะ เดี๋ยวลองไปดูความรู้สึกของเธอกันเขาจะมารีวิวตัวนี้เดี๋ยวกลับมาเราจะมาพามาดูลิปสติกกันนะคะค่ะ
ได้ค่ะ
จาก สามสิบ เซตจำนวนจำกัดตอนเปิดตัววันอีเวนต์แบบนี้ เราเหลือกัน ยี่สิบ เซตสุดท้ายกันแล้วนะคะ คุณผู้ชม หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท คุณผู้ชมได้แป้งไปเลย หนึ่ง ตลับ ได้ refill ไปอีก สอง รวมเป็นแป้ง สาม ตลับ ได้ลิปสติกอีก หนึ่ง ชิ้น สี่ ชิ้น แล้วก็ชิ้นที่ ห้า คุณผู้ชมจะได้ตลับ palette อายแชโดว์นะคะ สิบ สีเนื้อ matte สวยๆ แบบนี้กันไปเลย คุ้มสุดคุ้มลดกันเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ ทีนี้นะคะ เราได้ดูไปส่วนของของแถมเนี่ยสองชิ้นละ จะมาแตะของแถมอีกนิดนึงก่อนที่จะมารีวิวต่างๆให้คุณผู้ชมได้ดูนั่นก็คือลิปสติกตัวนี้เป็นไงคะเพ่ยๆค่ะ
ค่ะ อ่า ตัวนี้นะคะเป็นรุ่นของออคิดนั่นเองค่ะ จุดเด่นของเขานะก็คือมีสารสกัดจากดอกกล้วยไม้แล้วก็วิตามินอ
อืม ค่ะ
ีด้วยบำรุงให้ริมฝีปากชุ่มชื่นนะคะ
อืม ค่ะ
ฟืบอันนี้เป็นขนาดจริงนะคุณแม่นะคะใช้แล้วก็คือแบบว่าเป็นไซส์จริงเลยนะคะไซส์ใหญ่มาก
อะดู ค่ะ ถูกต้อง
แต่เวลาใช้คุณแม่ไม่ต้องเปิดเขาออกมาเยอะขนาดนี้ก็ได้นะคะ
ค่ะ
<laughs> นะ อันนี้เป็นสีแดงเป็นสีส้มอมแดงก็แล้วกันที่สวยมากๆนะคะ
อือฮึ
สามารถใช้ได้ในทุกวันเลยรวมถึงเทศกาลที่ใกล้จะถึงนี้
อา
ทั้งไม่ว่าจะเป็นทั้งตรุษจีนหรือว่าวาเลนไทน์อะไรแบบนี้นะคะ
อืมสีแดงเลย
ก็เป็นสีที่แบบว่าขับผิวให้สว่างออร่าพร้อมรับอั่งเปานั่นเอง
ค่ะ ใช่แล้วนะคะ
อ่าเวลาให้ใช้นะคะวันนี้จะขอทาแบบที่เขานิยมกันในตอนนี้ก็แล้วกันนะคะเหมือนแบบเป็นสีที่ชัดด้านในนะคะแล้วก็เบลอออกมาด้านนอกเป็นสีอ่อนๆ
อ่ะดูนะ เดี๋ยวเพื่อจะใช้ให้ดู ค่ะ อืม อาใช่ นะคะ คุณแม่วิธีการทาลิปสติกเนี่ยนะคะมี สอง รูปแบบนะคะ แบบแรกเนี่ยเพื่อนๆกำลังลองให้ดูอยู่ ปกติบางท่านอาจจะใช้ลิปสติกนะคะเป็นลิปมันลิป matte ด้านนอกที่เป็นสีอ่อน แล้วเราจะใช้สีเข้มแบบนี้นะคะ แต้มบริเวณตรงกลางเท่านั้นนะคะ ไม่ได้ใช้ทั้งปาก อันนี้จะช่วยให้ใบหน้าเนี่ยดูระเรื่อขึ้น เป็นริมฝีปากระเรื่อนะคะ คุณผู้ชมแล้วก็ให้สีที่อารมณ์ความรู้สึกที่เป็น natural หรือว่าความเป็นธรรมชาติ วิธีที่สองคุณผู้ชมอาจจะทาเต็มปากไปเลย
ใช่ จะทาแบบขอบปากสวยงามแบบนั้นก็ได้นะคะ
นะคะ อืม ใช่อุ๊ยเสร็จแล้วเหรอพี่เป้
แค่นี้แหละ
ดูสีสิคุณผู้ชม
ไม่ได้ไม่ได้อยากอะไรเยอะแยะ
คือ ใช่ใช่
<laughs> พลอยรู้สึกว่าทุกวันนี้คือเราแต่งหน้าให้เราดูสวย
ค่ะ
เราดูมั่นใจนะคะ
อืม
ด้วยเครื่องสำอางน้อยชิ้นนะเพราะว่ามัน perfect แล้ว
ใช่
แล้วก็สีปากแบบนี้นะคะข้อดีของเขาก็คือว่ามันดูมีมิติมากขึ้น
ค่ะ
มันดูเป็น
อืม
layer มากยิ่งขึ้นนะคะก็คือแค่ทาเข้าไปนะคะ
ค่ะ
เนื้อลิปสติกทาเข้าไปด้านใน แล้วก็ใช้นิ้วมือง่ายๆเลยค่ะคุณแม่
อือหือ
blend เขาออกมาแค่นั้นเอง
เนี่ย
หรืออืม
สีหวานเป็นธรรมชาติเห็นไหม
ใช่ อันนี้ก็จะดู soft มากยิ่งขึ้น
ค่ะ
แต่ว่าเนื้อสีจริงๆ เขาเป็นเนื้อสีที่สวยนะ
อืม ค่ะ
นี่นะคะ เดี๋ยวเพ่ลอง
อ่ะลองให้ดูนะคะ สีเขาเนี่ยจะเป็นสีผสมนะคะ คุณแม่เป็นสีแบบผสมอมส้มหน่อยนะคะอมแดงหน่อยนะคะเป็นเฉด
ใช่นะคะส้มอมแดงแบบนี้นะคะ
ติดทนนานนะคะตัวนี้แล้วเพื่อนๆเขาเล่าให้ฟังว่าเขาเคยมาจำหน่ายกันแล้วนะคะ
ถูกต้องค่ะ
แล้วก็สินค้าขาดตลาด
อืม ถูกต้องค่ะเพราะว่าเขาขายดีมากนะคะ
อันนี้กลับมาละสีนี้ ค่ะ
คือคุณแม่ส่วนใหญ่จะชื่นชอบสีออกแนวประมาณนี้ ยิ่งพอ blend เขาออกมาแบบนี้มันจะกลายเป็นสีแบบออกแนวเป็นแบบกล้วยไม้นะคะเบาๆเป็นกล้วยไม้สีออกแนวแบบชมพูแบบนี้ค่ะคุณแม่
อืม ค่ะ ใช่เห็นไหม ค่ะ ถูกต้องนะคะคุณผู้ชมนี่ได้แถมไปอีกนะคะฟรีกันไปกับ Orchid Creamy Matte Lip Color นะคะลิปสติกที่ได้แรงบันดาลใจจากดอกกล้วยไม้
เนี่ย สวยอืม สวย มาก ค่ะ
แล้วก็มีสารสกัดที่ให้ความชุ่มชื้น คือบางท่านนะคะริมฝีปากแห้งแตกบางท่านเป็นขุยตัวนี้ก็มีน้ำมันมะพร้าว
ค่ะ
แล้วก็สารสกัดจากดอกกล้วยไม้ต่างๆ มี antioxidant ต่างๆด้วย
ใช่แล้วค่ะ
ดูนะอ่ะ ดูวิธีการทาที่สอง
วงการนางงาม วงการดาราวงการนักร้อง คือทุกคนเนี่ยจะต้องรู้จักแป้ง บี เอส ซี ที่เป็น Extra Cover เพราะเขาปกปิดเนียนเด้งมากจริงๆ
ใช่
แล้วโปรโมชั่นนี้เพื่อย้ำเลยนะคะ หาซื้อที่ไหนไม่ได้จริงๆ ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นที่จัดเซตมาให้คุ้มค่าแบบนี้ แล้วยิ่ง refill ให้ไปถึงสองตลับอ่ะ
คุ้มสุดๆนะคะ
คุ้มมาก
คุณแม่เติมได้เปลี่ยนได้รวมเซตห้าชิ้นลดกันเกือบ
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอาล่ะ
ค่ะ
ทีนี้อย่างที่เราได้เกริ่นไว้นะคะเพ่ยเพ่ยนอกจากเราสองคนเราจะมีอีกหนึ่งท่านที่คนละสีผิวเหมือนกันนะคะอยากลองเฉดสีผิวที่แตกต่างแล้วเดี๋ยววันนี้เขาจะมาอาสาสมัครทดลองให้คุณผู้ชม
ค่ะ ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วขอต้อนรับนะคะ คุณปุ๊กค่ะ
สวัสดีค่ะ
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 โอ้โห คุณปุ๊กนะคะ เดี๋ยวคุณปุ๊กแนะนำตัวนิดนึงบอกบอกพร้อมบอกช่วงอายุด้วยเนาะ
ค่ะ เอ่อชื่อปุ๊กกี้นะคะ
ค่ะ
เป็นพนักงานออฟฟิศแล้วก็อายุอยู่ที่ สี่สิบห้า ปีค่ะ
อ่าวันนี้ก็คือเราจะได้ลิปสติกนะคะ กันไปอีกหนึ่งชิ้น
ค่ะ
รวมห้าชิ้นในราคาเพียง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ตอนนี้เหลือกันเพียง สิบ กว่าเซตนิดๆ ก่อนที่ของจะหมดนะคะ ขออนุญาตไม่เติมนะคุณแม่
ค่ะ
เอาล่ะสำหรับบางคนหลายท่านที่อาจจะเพิ่งเปิดมาก่อนที่เราจะกลับไปสู่เซตสุดคุ้มไปที่แป้งในตำนาน ขออนุญาตลองลิปนิดนึงได้ไหมเพื่อนๆอ่าอยากลองให้ดูว่า
ได้เลยค่ะพี่ป้ายเป็นลิปที่แบบ
ใช่
สีสวยจริงๆนี่นะคะ
นะ นี่สีนี้ ส้มอมแดงนะคะ
ค่ะ
ตัวนี้ไปจะไม่ลองเต็มปากเหมือนกันจะลอง blend blend สีให้ดูว่าคนผิวแทนก็ใช้สีนี้ได้
อืมอืม ได้ค่ะ
พอเพ่ยๆลองสีผิวขาวไปแล้ว
อ่า
นะคะ นี่
นะคะ
แต้มลงไปตรงกลางนะคะ
เนี่ย
นี่
ทาง่ายเลย
แต้มลงไปแบบนี้สลับ blend เกลี่ย
นี่ แล้วคือพี่ป้ายวันนี้ใส่เสื้อสีขาวไง
อืม
แล้วทาลิปแดง
อืม
มันดูแบบเป็นแบบ working woman อะมันดูเป็นสาวแบบทำงานแบบมั่นใจอะ
อืม ค่ะ
เนี่ย
นี่
นะคะ
คุณผู้ชมเกลี่ยละอืมคุณน่าดูสี
เป็นยังไงบ้าง
ชัดมากค่อยๆ อือหือ นี่แตะขอบ
คือแบบ ลิปสติกคือทาปุ๊บ ใบหน้าเปลี่ยนทันทีนะพี่ป้าย
อือหือ
เนี่ย เห็นไหม
อืม
นี่นางพญามาละหนึ่ง
อือหือ
นี่
อุ้ย
จิกกล้องสิคะ
ปกติ ปกติไม่ค่อย ไม่ค่อยทาปากสี สีแบบนี้สีเข้ม
อ่ะ
จริงๆทำให้หน้าเราดูคมขึ้นเลยนะแม่
ใช่ค่ะเนี่ยก็คือสีหน้าเปลี่ยนเลย
นะ
คือแบบดูสวยนะคะ ดูคมเข้ม แต่ว่ายังมีความสดใสด้วยลิปสติกสีของเขาไม่ได้แดงจ๋ามากจนเกินไปนะคะ
อือหือ
ถ้าเราได้ลองใช้เนี่ยแล้วก็เอานิ้วมือเกลี่ยเนี่ยนะคะ ก็จะออกเป็นแนวแบบดูแบบเป็นชมพูนะคะ
นี่ อือหื
อมแดง
อ
นะ มันเป็นสีที่แปลกนะ คือมันสามารถใช้ได้ในทุกรูปแบบนะคะ
ใช่ ค่ะ
ทั้งวาดรูปปากก็ดี หรือว่าจะ blend แบบนี้ก็สวย
อื้อหือ ขับสีผิวมาก
นี่ ใช่
สวยมากคุณแม่เดี๋ยวฝากไว้นะคะ
อืม
เอาล่ะ แต่ทีนี้นอกจากไปจะลองสีกันแล้วว่าผิวสีแทนใช้ได้จริง
ค่ะ อืม
นะคะ คุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นลิปต่างๆ เราจะกลับมากันที่แป้ง
ค่ะ
นะคะ คุณผู้ชมค่ะ ซึ่งแป้งเนี่ยนะคะ เป็นสี ซี สอง
ใช่ค่ะ
อ่า
นี่อันนี้นะคะ เมื่อกี้เพ่ยลองไปแล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวเพ่ยลองให้ดูอีกรอบนะคะ
อ่ะ
มือด้านนี้ก็เมื่อกี้เลย
ค่ะ
นะคะลองทา
นี่ลองให้ดูนะ
ลองทาใหม่ให้ดูอีกรอบหนึ่ง
คุณผู้ชมสี ซี สอง เนี่ย เพ่ยๆจะเป็นตัวแทนสาวผิวขาว
ใช่ค่ะ
นะคะ อันนี้เขาก็จะลองให้ดูนะคะ ว่าทำให้สีผิวเราผ่องขึ้นได้ในอีกระดับ แต่ไม่ได้แบบขาววอกนะ
ใช่แล้ว
แล้วกลืนเข้ากับทุกสีผิว
อ่ะ อันนี้
นะคะตัวป้ายผิวสีแทน
เพ่ยทาแป้งประมาณแบบว่าสามรอบเพื่อที่จะให้คุณแม่เห็นว่าเพ่ยทาแป้งไปเยอะมาก
ค่ะ ใช่ ค่ะ
แล้วก็จะให้ดูความกันน้ำ
อืม ค่ะ
ว่าถ้าเราทาแป้งเยอะขนาดนี้นะคะเขาจะกันน้ำกันเหงื่อหรือเปล่า
เอามา ค่ะ คุณสมบัติการกันน้ำนะคะ
นี่
คุณผู้ชม
นะคะ
ดูนะ
ฉีดไปเลยค่ะคุณแม่ค่ะ
ดูนะคะ เราใช้ฟอกกี้ฉีดน้ำลงไปแล้ว
นี่ค่ะเห็นไหมคะ
คุณผู้ชมดูนะคะ
เนี่ยสายน้ำที่ไหลย้อนมาเห็นไหมคะ <laughs> ไม่เห็นแบบว่าเนื้อแป้งออกมาเลยค่ะคุณแม่
อือหือ ค่ะ ไม่เลอะ
นี่ใช่แล้วค่ะ เขาแบบกันน้ำกันเหงื่อได้ดีมากๆเลยนะคะแล้วก็ทิชชู่คือขาวสะอาดแบบนี้
โอ้โห ค่ะ ไม่เลอะ ไม่เป็นคราบ
ใช่แล้วคุณแม่ก็คือทาตั้งแต่เช้าว่าอยู่ได้จรดเย็นน่ะ
นะคะ
เหมือนเมื่อสักครู่นี้ที่พี่ปุ๊กบอกว่าเขาเคยใช้แป้งตัวอื่นมา
อืม
แล้วมันอยู่ได้แค่ประมาณสามชั่วโมง
ค่ะ ใช่
แค่นั้นเอง แต่แป้งตัวนี้คือทาแบบแปดโมงเช้าอยู่ได้ถึงห้าหกโมงเย็นเลยอ่ะ
นะคะ คือเขาเหมือนกับว่าเป็นแป้งที่คุมมันด้วย
อืม ค่ะ
นะคะ แล้วก็กันน้ำกันเหงื่อ ซึ่งตรงนี้มันดีสำหรับหลายคนที่ใช้อะคุณแม่บางทีบางชีวิตประจำวันเราต้องออกไปช้อปปิ้ง
อืม ค่ะ
ไปซื้อข้าวข้างนอกแดดร้อนๆรถติดออกไปเจอมลภาวะ
ใช่ค่ะ อืม
ตัวแป้งที่คุณสมบัติปกปิดด้วย ผสมรองพื้นกันน้ำนะคะกันแดดต่างๆ
อืม
จะช่วยให้หน้าเราเนี่ยไม่เยิ้มแป้งไม่แตก
ค่ะ
พลอยๆได้ลองให้คุณผู้ชมดูไปแล้วนะคะ อย่าลืมนะคุณแม่หนึ่งตลับใหญ่ได้แถม refill ไปอีกสอง
อืม
รวมเป็นได้แป้งเดี่ยวๆเลยเนี่ยสามตลับเลยนะคะ
ค่ะ ใช่แล้ว คือคุ้มมากๆนะคะและอย่างวันนี้คือเพ่ยพลีชีพหน้าสดมา
อือหือ
ใช่
ใช่
ก็คือเพ่ยขอค่ะ ทาแค่กันแดดเท่านั้นแหละ แล้ววันนี้มาทาให้คุณแม่ถ้าใครได้ดูนะคะ
ค่ะ
ตั้งแต่ต้นชั่วโมงจนถึงตอนนี้ก็คือทาแป้งแต่งหน้าคือแป๊บเดียวเสร็จ
อุ๊ย
แล้วก็คือสิ่งที่ได้ก็คือเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
คุณแม่ค่ะ ก็ตลับนี้เนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
เดลามิดได้หมดเลย เอามาทำเป็น blush on ก็ได้นะคะ contour หน้างัดดั้งได้ด้วยคุณแม่พันสองเก้าสิบครบสวยทั้งใบหน้าแบบนี้ค่ะ
อือหือ ครบจบกันเลยนะคะ คุณผู้ชมค่ะ แล้วก็ตัวเนี้ยนะคะ นอกจากเพ่ยๆเขาจะใช้เป็นตัวแทนผิวขาวละ เดี๋ยวไปจะขอโชว์ที่มือไปอีกนิดว่าสาวผิวแทนอ่ะ
ค่ะ อืม
ใช้ได้เพราะว่ามีหลายคนสอบถามเรื่องของเฉดสีผิวมาเยอะมากด้วยกังวลว่า
ได้ค่ะ
ซี สอง อาจจะใช้ได้จริงไหม ถ้าผิวแทนเข้มแบบป้ายเลยผิวขาวแบบเพ่ยๆผิวขาวเหลืองแบบพี่ปุ๊กคุณแม่ตอบโจทย์ไหม
อืม จริง ๆ พี่ป้ายทาตั้งแต่ต้นชั่วโมงแล้วนี่ยังไม่ drop เลยนะ
เออไม่ drop เลยเห็นปะ
หยิบนู่นหยิบนี่เอามือไปเลอะนู่นเลอะนี่คือแป้งมันยังไม่แบบว่าหายไปเลยอ่ะคุณแม่
ค่ะ
แล้วก็มันยังให้ความที่แบบว่าแบบกรึบเข้าไปกับผิวเลย
เนียนมากไม่ลอยนะ
ใช่
ตัวเนี้ยไม่ลอยคือผิวไปจริงๆเข้มมากไปผิวเข้มกว่าพี่ปุ๊กอีก
นะคะ อืม
คือเป็นคนผิวแทนมากเพราะชอบไปอาบแดดคุณผู้ชมชอบไปท่องเที่ยวชอบไปนู่นนั่นเนี่ย
ค่ะ อืม
แต่ดูดิ
ค่ะ
เฮ้ยเขาสามารถปรับสีผิวให้ดูเป็นผิวสุขภาพดี
เนี่ย ใช่ นะคะ มันมันขาวใสแต่ว่าเป็นความขาวใสที่แบบดูสุขภาพดีไม่ลอยนะคะ
ไม่วอกไม่เทา ไม่ลอย ค่ะ
แล้วก็นี่เลยคือความเนียน แล้วใครที่มีรูขุมขนเยอะๆนะคะ
อืม ค่ะ
ผู้ใหญ่จะรูขุมขนกว้างแบบนี้ ช่วยเบลอรูขุมขนได้ดีด้วย
อือใช่นะคะ
อ่า
คุณแม่เพราะว่าเขามีอนุภาคแป้งที่ผ่านการเคลือบซิลิโคนเนาะติดผิวกันน้ำติดทนนะคะ
ค่ะ อืม
คุณผู้ชมต่างๆ ช่วยดูดซับความมันมีสารป้องกันแสงแดด เอ พี เอฟ สามสิบ พี เอ บวกบวกบวกแล้วก็มีสารสกัดจากเปลือกสน
ค่ะ ค่ะ
นี่นะคะ คุณผู้ชมได้ไปสามตลับใหญ่วิตามินอีก็ให้
ตัวนี้นะคะ ใช่แล้ว ก็คือคือมันมันไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้ว
ว้าว ค่ะ
คุณป้ายค่ะ
อืม
พี่ป้ายค่ะ คุณแม่
ค่ะ
เชื่อเถอะว่าไปเคาน์เตอร์ไม่มีโปรโมชั่นนี้ ถึงแม้ว่าเราจะชอบไปเดินห้างสวยๆเนาะ
ค่ะ
แล้วก็แวะเข้าไปที่ บี เอ ซี ซะหน่อยซิลองให้พี่ บี เอ เนี่ยเขาจัดเซตนี้มาให้
อือหือ
ไม่มีราคานี้แน่นอน แล้วก็ต้องบอกว่าถ้าไปถึงอะแป้งรุ่นนี้จะหมดก่อนชาวบ้านเขาเลย
ใช่
เพราะว่าเป็นแป้งที่ขายดีที่สุด เพราะว่าเขาเน้นเรื่องของการปกปิดที่ดีที่สุดแล้วนะคะของ
อือหือ
บีเอส ซี แล้วก็จะบอกว่าวันนี้ให้
ค่ะ
refill ไปถึงสองชิ้นนะ
คุ้มสุดๆนะคุณเปลี่ยนได้
ปกติจะเป็นแค่หนึ่งแถมหนึ่งนะตลับจริงแล้วก็
ค่ะ
refill หนึ่งแต่วันนี้เราให้ refill ไปอีกสอง
อือหือ
เปรียบเทียบนะคือคุณแม่ได้แป้งไปสามตลับแล้วได้แป้งไปทั้งหมดสามสิบกรัม
ค่ะ อือหือ
ในราคานี้ก็คือใช้ได้ปีหนึ่งอะค่ะแป้ง <laughs> จริง
อุ้ยคุณผู้ชมใช้ได้เป็นปีอันนี้เพิ่งต้นปีนะอืม
ไม่มีราคานี้แน่นอนแล้วก็ต้องบอกว่าถ้าไปถึงอะแป้งรุ่นนี้จะหมดก่อนชาวบ้านเขาเลย
ใช่
เพราะว่าเป็นแป้งที่ขายดีที่สุด เพราะว่าเขาเน้นเรื่องของการปกปิดที่ดีที่สุดแล้วนะคะของ
อือหือ
บีเอส ซี แล้วก็จะบอกว่าวันนี้ให้
ค่ะ
refill ไปถึงสองชิ้นนะ
คุ้มสุดๆนะคุณเปลี่ยนได้
ปกติจะเป็นแค่หนึ่งแถมหนึ่งนะตลับจริงแล้วก็
ค่ะ
refill หนึ่งแต่วันนี้เราให้ refill ไปอีกสอง
อือหือ
เปรียบเทียบนะคือคุณแม่ได้แป้งไปสามตลับ แล้วได้แป้งไปทั้งหมดสามสิบกรัม
ค่ะ อือหือ
ในราคานี้ก็คือใช้ได้ปีหนึ่งอะค่ะแป้ง <laughs> จริง
อุ้ยคุณผู้ชมใช้ได้เป็นปีอันนี้เพิ่งต้นปีนะ
ใช่แล้ว
ซื้อเซ็ตเนี้ยคุณผู้ชมใช้ครอบคลุมได้เพราะว่ามี
อืม
refill แบบเปลี่ยนให้
ค่ะ
แป้งสามตลับแต่ยังไม่หมด
อืม
เพราะว่าเราจะได้ในส่วนของนะคะอายแชโดว์เนาะเป็น palette อายแชโดว์
ค่ะ
สิบเฉดสีเนื้อ matte นะคะ คุณผู้ชมค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะมีสารบำรุง jojoba oil ต่างๆด้วย แล้วก็ได้แถมไปอีกนะคะกับลิปสติก
ค่ะ
ลิปสติกเนี่ยจะเป็นสีส้มอมแดงนะคะเป็นเนื้อ
อืม
matte เลยคือติดทน นะคะคุณผู้ชมแล้วเป็นสียอดนิยมที่เป็นสีขายดีกลับมาตามความเรียกร้อง
ค่ะ
และแน่นอนค่ะสำหรับโชว์เนี้ยคุณผู้ชมได้เห็นกันไปหมดแล้วล่ะ
อืม ค่ะ
เรามาประเดิมกันเป็นเซต Beauty Day เพราะว่าอยากให้ผู้หญิงทุกคนนะสวย Beauty คือความสวย
ค่ะ
แต่คุณแม่เคยได้ยินคำหนึ่งไหมไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่ง ถ้าวันนี้เราไม่แต่งนะคะ
ใช่
คุณผู้ชมเราก็จะไม่สวยนะ
ถูกต้องถึงแม้ว่าเราจะนะคะ
ไม่ได้นะต้องแต่งเซตนี้
เกิดมาใบหน้าสวยงามนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าเครื่องสำอางจะทำให้ผู้หญิงสวยขึ้นค่ะ
ถูกต้องมั่นใจขึ้นบุคลิกดีขึ้น
ใช่แล้ว
นะคะแล้วเราก็จัดมาเป็นสีเฉดกลางที่เป็นแบบว่าเฉดแต่งตัว daily look ได้ทุกวัน
ใช่ค่ะ
นะคะ คุณผู้ชมฝากกันไว้ค่ะ โชว์นี้นะคะ ตอนนี้ทีมงานแจ้งมา สิบ เซตสุดท้าย
โอ้คุณแม่อ้อนเถอะนะคะเอาไปให้จบ
จะเหลือหลักหน่วยแล้วนะคะก่อนที่จะหมด
เอาไปให้หมด <laughs> นะ
<laughs>
คุณแม่รอบนี้เรากลับมาเป็นรอบที่สามนะคะถ้าขายไม่ดีจริงนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าไม่ซื้อซ้ำแน่นอนจนต้องกลับมานะคะ รอบนี้รอบที่สามแล้ว แล้วลิปสติกนะคะ เป็นสีที่ขายดีมากๆที่เคาน์เตอร์นะคะ
ค่ะ
ห้ามพลาดค่ะ
ค่ะ อุ๊ยหมดเวลาแล้วพ่อยๆนะคะ ขอบคุณคุณผู้ชมและขอบคุณพ่อยๆด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ